กลีบกระทงใบมะยมนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ใบมะยมนะคะ พับลงมา ให้เหลื่อมประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะจับระหว่างกึ่งกลางเนาะ เอานิ้วชี้ล้วงเข้าไปนะคะ ดึงใบด้านบนนะคะ เข้ามา แบบนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดึงใบด้านบนนะคะ เข้ามาพับ ให้ทับกันในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง จับใบด้านบนนะคะ ดึงเข้ามา ให้ทับกันลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะคะ จับด้านบนค่ะ พับลงมา ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนี้นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะทำในลักษณะเดียวกัน ทำในลักษณะเดียวกันนะคะ จับพับเข้ามาค่ะ ให้ทับกันนะคะ ในลักษณะนี้ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ แม็กได้เลยค่ะ